ก็มาวันนี้กับตู้เย็นนะครับกับตู้เย็นวันนี้ก็มาอธิบายกับตู้เย็นครับตู้เย็นเล็กนะครับ ก็ของส่วนนี้เป็นชาร์ปนะครับ ที่ผมทำอยู่เป็นชาร์ปนะครับ เป็นชาร์ปน้ำยา 134A นะครับน้ำยา 134A นะครับ รุ่นนี้นะครับ SJN 15S นะครับ ตัวนี้ของส่วนของ อาการนะครับ อาการมาผม ก็สำหรับเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆที่ หัดทำนะครับหัดทำส่วนของตู้เย็นนะครับ ก็มีส่วนประกอบ สำคัญก็คือต้องมีเครื่องเชื่อมนะครับเครื่องเชื่อม เป็นเครื่องเชื่อมแก๊สหนึ่งชุดนะครับ เครื่องเชื่อมแก๊สแล้วก็ ต้องมีพวกอุปกรณ์ dryer filter นะครับ ท่อไว้สวมนะครับ สวมเวลาเราเชื่อมนะครับ ท่อไว้สวมแล้วก็ ลวดเชื่อมเครื่องเชื่อมนะครับ dryer นะครับ ส่วนตัวนี้ ที่เข้ามานะครับ ผมเข้ามา เช็คแอมปกตินะครับ แอมปกติแต่ไม่เย็น ตอนหักท่อนะครับ ตอนหักท่อตัวนี้นะครับท่อด้านท่อบริการมีน้ำยาออกมานะครับ แล้วก็ใช้แรงอัดดันดูนะครับ ด้านในเป็นน้ำมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เยอะอยู่ครับ อยู่ในช่อง freeze ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าผมผ่า dryer ดู นะครับผ่า dryer ดู ตัวในตัวกรอง dryer นะครับ ไม่มีความชื้นนะครับเม็ดซิลิก้าสวยนะครับ ตัวนี้เม็ดซิลิก้าที่ผมผ่ามานะครับ เม็ดซิลิก้าสวย นะครับ แต่ น้ำมัน ไม่รู้มันขึ้นไปทางไหนนะครับ ขึ้นไปด้านช่อง freeze นะครับ ย้อนกลับไปผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะถ้าเกิดน้ำมันขึ้นไปหา freeze มันต้องไป ฝั่งด้าน high นะครับ แล้วก็ย้อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เวียน ในคอนเดนเซอร์ แล้วก็ ไปที่ dryer ก่อนถูกต้องไหมฮะต้องไปที่ dryer ก่อน แล้วก็ไปหา tube เพื่อยิงนะครับทำความเย็น แต่ส่วนของตัวนี้ครับ dryer นะครับ dryer ไม่มีน้ำมันนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน นะครับถ้าตามวิเคราะห์ของช่างคิดว่าเขาน่าจะ มันย้อนกลับนะครับย้อนกลับขึ้นไปหาช่อง freeze นะครับ น้ำมันจากตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ คิดว่าน่าจะมีการเคลื่อนย้าย แล้วก็ล้มเครื่องนะครับ คิดว่านะ จากอาการที่ช่างวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าน้ำยาในระบบมีนะครับ แต่มีน้ำมันขึ้นไปอยู่ในช่อง freeze เยอะมากนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ตอนนี้กำลังไล่น้ำมันออกอยู่ นะครับก็สำหรับอาการนี้ก็ไม่เย็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดมีน้ำมันอยู่ในช่องฟรีซนะครับตัวนี้อาการลึกขึ้นมาอีกนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับลึกขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าเวลาเรา test เครื่องนะครับคอมเพรสเซอร์เรา run เครื่องดูนะครับต้องเช็คกำลังอัดของคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เช็คกำลังอัดคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ส่วนของวันนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือ โอเคครับตอนนี้นะครับกำลัง เอาน้ำมันออกเดี๋ยว ทำการ พอน้ำมันออกหมดแล้วเดี๋ยวก็ล้างระบบเสร็จก็เดี๋ยวคือ ทำไมว่า ของงานตู้เย็นนะครับ ตู้แช่นะครับงานล้างระบบต้องมีนะครับต้องมีเครื่องมือล้างระบบนะครับมีถังเก็บ น้ำยานะครับมี การต่อสอนนะครับ มีน้ำยา F9000 นะครับ141หรือ น้ำยา F11 ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับก็ต้องล้างระบบนะครับก็คืออาการนี้ครับ มีน้ำมันขึ้นไปอยู่ในช่องฟรีซนะครับก็เลยทำให้ไม่เย็นนะครับผม นะครับสำหรับส่วนนี้ก็ ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่ครับตอนนี้ครับ ตอนนี้โล่งแล้วนะครับโล่งแล้วนะครับโล่งแล้วเดี๋ยวก็ประกอบนะครับ ก็ส่วนของเวลาเราประกอบก็ ท่อนะครับท่อเราก็ใช้ท่อ สวมเข้าไปนะครับเชื่อมนะครับแล้วก็ให้ขนาดเท่ากับไดเออร์พอดีนะครับ ก็เวลาเราต่อท่อนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ นะครับตัวนี้ท่อสองนะครับมันจะสวมเข้ากับไดเออร์พอดีนะครับไดเออร์ใหม่นะครับ ทำมือเดียวลำบาก พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องนะครับ ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ ไดเออร์นะครับ นะครับ ท่อมันจะส่วนท่อเดิมมันจะไม่พอดีกับไดเออร์ทางเดียวที่เราจะใช้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้วิธีการบีบนะครับเราก็ใช้วิธีการสวมท่อ ก็ประมาณนี้นะครับ หาเศษท่อสองมานะครับแล้วก็สวม เชื่อม ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ เชื่อมตำแหน่งนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวตัดแล้วก็ไดเออร์มันจะเข้าพอดีนะครับ เห็นไหม มันจะเข้าพอดีนะครับ ก็ทำงานตู้เย็นก็ต้องมีเศษท่อสองเยอะๆนะครับเก็บไว้ หลายอย่างครับก็คือใส่ ท่อบริการแล้วก็ม้วนบางตัวมา ถาดน้ำทิ้งรั่วก็ต้องใช้ท่อสองนะครับประมาณนั้นนะครับ นะครับ ต้องใช้ท่อสองตอนนี้ก็อัดอยู่นะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ อัดให้มันโล่งก่อนแล้วก็ล้างระบบให้มันโล่งก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเชื่อมประกอบเข้ากลับเข้าไปนะครับสำหรับอาการนี้แล้วอาการน้ำมันขึ้น นะครับ แต่สำหรับ 134A ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ 600 ผมดูแล้วมัน เฉพาะ R 600A นะครับ ไม่ง่ายนะครับ ถ้าเราล้างระบบต้องใช้F 9000 เท่านั้นนะครับ สำหรับ น้ำยาตัวR 600A นะครับถ้าเกิดสมมติว่าระบบ เราไม่ใช้ไนโตรเจนอัดไม่ใช้ F 9000นะครับแบ็ก ยังมีของหลงเหลืออยู่นะครับ น้ำมันมันจะขึ้นนะครับ มันจะไปผสมกับน้ำมันแล้วเป็นฟองนะครับได้แตกตัวกลับขึ้นไปหา ด้านบนก็คือไปหา คอนเดนเซอร์อีกครั้งนะครับนะที่เจอนะครับ ก็ต้องใช้ไนโตรเจนนะครับ ไล่หลังจากนั้นนะครับ ไล่ให้สะอาดเลยนะครับ สำหรับตัวน้ำยาR 600A แต่สำหรับ R134A ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ นะครับ แต่เวลาเติมน้ำมันถ้าคนละชนิดหรือว่า มาจากคนละประเทศก็ไม่ได้ครับแตกตัวนะครับ ผมเคยเจอนะครับ ก็วันนี้ก็พอเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ทำงานตู้เย็นนะครับ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับงานตู้เย็น งานแอร์นะครับ ตู้แช่ของนายช่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ